มีความสุขกันทุกคน สามเณร ก็ นั่งไม่พอกันก็ตั้งแถวที่สามนะ ขยับขยายขึ้นมาแถวที่สาม ลูกพระลูกเณร ลูกเณรมาบวช ขยันขันแข็ง มีความเพียร เห็นแล้วก็ชื่นชม มาฝึกตัวตั้งแต่ตัวน้อยๆห่างจากพ่อจากแม่ ห่างจากครอบครัว ตัดความอาลัยกังวลต่างๆออก โตขึ้นไปก็จะเดินปัญญาได้เร็วได้ไวปลูกฝังทรัพย์ภายในไว้ให้ลูกหลาน ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้เก่งไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ ฝึกความเสียสละความอดทนความขยันความรับผิดชอบ จากตัวเล็กๆโตขึ้นไปก็จะพัฒนาเรื่องปัญญา การทำความเข้าใจในหลักธรรมได้เร็วได้ไว ขยับเมื่อถ้านั่งไม่พอกันก็ขยับขึ้นมาไม่ต้องไปชิดกำแพงมากเกินไป สามเณรบวชใหม่บวชเพิ่มทุกวัน โรงเรียนปิดเทอม ดูดีๆการเข้ามาบวช ก็อดอาหารเคยได้ทานสองมื้อสามมื้อ ก็อดลงเหลืออยู่มื้อสองมื้อ กายก็จะหิว ใจจะเกิดความอยาก เห็นอันโน้นอันนี้ก็อร่อย มันกิเลสสั่งงานบอกว่าเอาเยอะๆเพราะว่างั้น ถ้าใจเกิดความอยากก็ไม่ต้องเอาพยายามหยุดพยายามดับ ถ้ามันดับไม่ได้ก็นั่งดูไม่ต้องเอาให้ผ่านเลยไป ผ่านเลยไปแล้วก็ใจมันยังอะไรอาวรณ์หรือไม่อีกเราก็ต้องดูอีก ไม่ใช่ไปปล่อยปละละเลยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้น ตั้งแต่ที่พักที่หลับที่นอนเราเก็บที่พักที่หลับที่นอนทำความสะอาด ดีแล้วหรือยัง ความเป็นอยู่ของเรา จะลุกจะก้าวจะเดินจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำ มีสติรู้กายรู้ใจ จะไปบิณฑบาตไปโน่นไปนี่ ให้มีสติทุกอิริยาบถ รู้กายของตัวเรา อะไรยังขาดตกบกพร่อง เรามีความเกียจคร้าน ถ้าคนเราสร้างสะสมความเกียจคร้านก็อีกหน่อยอีกหน่อยสะสมไปเรื่อยๆก็เลยเป็นสันดอนสันดานติดเป็นนิสัย ถ้าเราสร้างความขยันหมั่นเพียร จากน้อยๆไปหามากขึ้นมากขึ้น ไม่มีความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ไม่มีนิวรณ์เข้าครอบงำ สนุกในการทำงาน ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วย ได้ประโยชน์ไปด้วยเอาไปใช้กับชีวิต โตขึ้นไปก็ได้พิจารณาอะไรคือกองรูปอะไรคือกองนาม อัตตาอนัตตาเป็นอย่างไรดูดีๆนะก่อนที่จะขบจะฉันกะประมาณในการขบฉันของตัวเรา เอามากก็เหลือเอาน้อยก็ไม่อิ่มให้กะพอดีวันนี้เรากะเอาเท่านี้วันพรุ่งนี้ ถ้ามันกะไม่ถูกเราก็รู้จักกะว่าให้อิ่มไม่อิ่มกะว่าไม่อิ่มดื่มน้ำเข้าไปอิ่มพอดี อะไรที่เกิดความอยากก็พยายามดับ ต่อไปจะเอาก็เป็นเรื่องปัญญาเขาไปเอา พระเราชีเราเหมือนกันหมดพิจารณาเหมือนกันหมดฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกันหมด ถ้าเข้าใจในหลักธรรม ไม่เอาด้วยความอยาก ให้เอาด้วยเหตุด้วยผล ใหม่ๆนี่จะทวนกระแสกิเลส กิเลสมันชอบอันโน้นชอบอันนี้สั่งเอาอันโน้นอันนี้กลัวไม่อิ่มมันเอาเยอะๆมึง เอาเยอะๆแล้วก็ไปทิ้ง มองซ้ายมองขวามอง หมู่มองคณะมองข้างบนมองข้างล่างมองกลางใจของเรา อาหารแต่ละชิ้นอาหารแต่ละส่วน ต้องให้เกิดประโยชน์ให้มากมาย ว่าไง จะมาบวชลูกสาว ใจบุญ พ่อใจบุญแม่ใจบุญ ลูกสาวอยู่ไม่ได้ต้องได้มาบวชเดินปัญญา นั่นแหละอานิสงส์ผลบุญ ของพ่อของแม่ส่งถึงลูก พ่อแม่ยัง เดินปัญญาไม่ถึงจุดหมายหลุดพ้นยังไม่ได้ก็ลูกสาวก็จะเดินต่อให้ถึง ในทางธรรม ถึงวาระเวลาก็ถึงจุดหมายกันหมดทุกคน มีโอกาสนะโอกาสก็ได้มาบวชชีบวชชี สามเณรน้อย ดูดีๆนะ กะประมาณในการขบฉันของตัวเรา ถ้าใจเกิดความอยากอันโน้นอันนี้เราก็อยากเราไม่เอาให้มันหยุดไม่ได้ก็ให้ผ่านเลยไป กายก็หิวใจจะเกิดความอยากปรุงแต่งได้เร็วได้ไว เห็นอาหารอันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยกิเลสมันบอกว่าเอาเยอะๆเอาน้อยๆกลัวไม่อิ่มบอกว่างั้น ถ้าเราไม่รู้จักแก้ไขมันก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ เหมือนจะเล่านิทานอันหนึ่งให้ฟัง นิทานเป็นเรื่องจริง มีหลวงตา2 องค์3 องค์สมัย20 ปีก่อนเคยมาอยู่ด้วย หลวงตาก็โลภเป็นคนโลภบวชอายุเยอะ เห็นใครมาก็เดินดัก ไปขอ ทองขออันนั่นขออันนี้ไม่ว่าที่หลวงปู่ใหญ่เห็นญาติโยมมาเนี่ยจะเดินดัก สองคนสององค์ ก็ชวนกันทำกระติกข้าวใบใหญ่บลมกระติบใส่ข้าว รุ่นสมัยเก่า นึกว่าจะสารทำอะไร สารกระติกข้าวใบใหญ่ๆทีนี้ก็ใครมาทำบุญทำอะไรสบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆเก็บไว้ในกระติบข้าวจนเต็มจนล้นนะ ทีนี้จะเอา ก็ขอ ลากลับบ้านทั้งสองคน ก็ลากลับบ้านออกไปไม่ไหวก็ช่วยกันหามกระติบข้าวใหญ่ อาหารปลากระป๋องทุกสิ่งทุกอย่างเก็บใส่อาจจะเอาไป จะไปบ้าน นะ หามไปโน่นไปขึ้นรถ สองแถวอยู่ที่บ้านสำราญ พากันหามไปหลวงตาสองคน พอจะขึ้นรถสองแถวเท่านั้นแหละ กระติบข้าวมันล่วงของเต็มถนนหมดเลย ประจานตัวเอง ไปบิณฑบาตก็เหมือนกันเวลาไปบิณฑบาต เกิดอิจฉา สมัยนั้นก็มีสุนัข มีนางเก๋ ชื่อว่าเก๋เดี๋ยวนี้ก็ตายไปแล้วแหละ ไปบิณฑบาตบางทีก็ได้ข้าวได้อาหารแห้งบางทีก็ได้ปิ้งไก่ขาไก่ทีละชิ้น มาทีละชิ้น ทีนี้พระ ท่านก็มาถึงศาลา ท่านก็เก็บเอาไว้ให้หมาสักชิ้นหนึ่ง โกรธให้พระใหญ่ว่ามึงเห็นหมาดีกว่าพระ อย่างนั้นอย่างนี้อิจฉาหมาละทีเนี้ย อิจฉาหมา ว่าหมาได้กินดีกว่าพระว่างั้น อิจฉาเกิดความโกรธเกิดความอิจฉา มีวันหนึ่งท่านได้ ออกหน้าบิณฑบาตออกหน้าพระ ออกหน้าพระท่านได้เป็นหัวแถวไปบิณฑบาต โยมก็ใส่ ปิ้งไก่ขาไก่เหมือนกันนั่นแหละ แกก็ไม่เอาใส่บาตรนะ เขาเอาโยมเอาใส่บาตรแล้วแกก็ดึงออกจากบาตรมาใส่พกผ้าตัวเอง เหน็บใส่พกผ้า เดินไป เดินไปเดินไปได้ประมาณสัก 3-4 ชิ้นนี่แหละ แกก็ออกมาเหน็บใส่พกผ้า ช่วงเดินออกมาออกจากหมู่บ้านมาเดินไปเดินมาขาไก่มันก็หลุดออกจากพกผ้าทีละชิ้นทีละชิ้น ทีนี้พระท่านก็เก็บเอาไว้ มันหล่นเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ พอมาถึงศาลานี่แหละมาแกก็คงจะ มาดูขาไก่ของแกที่เหน็บไว้ในพกผ้าแล้วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันจะไปเจอได้ยังไงมันร่วงหมด ความอิจฉาริษยาความโลภเพียงแค่กับสัตว์เล็กๆน้อยๆก็เกิดความอิจฉาริษยาเกิดความโลภนั่นแหละ กิเลสเล่นงานเอาเลยไม่ได้สักอย่าง เลยไม่ได้สักอย่าง ขาดพรหมวิหารขาดความเมตตา มีพระอีกองค์หนึ่ง ก็มาอยู่ด้วยเหมือนกันนี่แหละ พูดเก่ง พูดเก่งสอนธรรมะเก่ง แต่จิตใจมีแต่ความโลภ ไปบิณฑบาตเหมือนกัน ไปบิณฑบาตไปด้วยกัน 3-4 รูปเดินหัวแถว กลับ มาถึงศาลา ไม่เอาอาหารมาลง ไว้ในศาลา หอบหนีหมดคนเดียวบอกว่า ตัวเองไปบิณฑบาตได้เป็นของตัวเองว่างั้น เพื่อนเลยไม่ได้กิน ได้กินตั้งแต่ข้าวเปล่า เป็นผู้นำเพื่อนว่า ญาติโยมใส่บาตรก็ใส่คนองค์หัวแถวอาหารก็ได้แบ่งสรรปันส่วนแต่ท่านบอกว่าท่านบิณฑบาตได้ ท่านเอาคนเดียวองค์เดียวไม่ให้หมู่ให้คณะทานด้วย นั่นแหละ ความเสียสละไม่มีความ นั่นไม่มีจะเป็นผู้นำคนได้ยังไง เป็นผู้ช่วยเหลือผู้อนุเคราะห์ได้ยังไง จะเข้าถึงธรรมได้ยังไงความเสียสละก็ไม่มีการละกิเลสก็ไม่มีพรหมวิหารก็ไม่มี มีตั้งแต่ความอยากความตระหนี่เหนียวแน่นเข้าครอบงำ มันก็เลยอัดอั้นจากอายุน้อยๆก็อายุมากขึ้นมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนเอาไม่อยู่ จนอยู่ใต้อำนาจของกิเลส ยิ่ง มีถ้าคนไม่รู้จักละกิเลส ยิ่งใหญ่เท่าไหร่อัตตายิ่งโต ไม่ได้ใหญ่ด้วยพรหมวิหารใหญ่ด้วยความเมตตา ใหญ่ด้วยสติปัญญาอันนั้นใหญ่ด้วยอัตตาด้วยทิฏฐิด้วยมานะกิเลสเล่นงานอยู่ตลอดเวลา แทนที่จะเป็นบุคคลที่ฉลาดกลับเป็นบุคคลที่โง่เขลาเบาปัญญา น่าสงสารเหมือนกัน แทนที่จะขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจ กับสร้างสะสมกิเลสความอยากอยากมีอยากเป็นทะเยอทะยานอยาก เราอัดเข้าไปอัดเข้าไปจนเอาไม่ออกจนคลายไม่ออก ไม่เหมือนกับเด็กๆเด็กๆที่ฝักใฝ่มาฝึกนี่ เป็นผู้เสียสละผู้ช่วยเหลือผู้อนุเคราะห์ตั้งแต่ตัวเล็กๆโตขึ้นไปมีแต่เป็นผู้ให้ผู้ช่วยเหลือ ค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆโตขึ้นไปกิเลสก็เบาบางเข้าไปเบาบางเข้าไปเรื่อยๆก็เข้าถึงธรรมได้เร็วได้ไว ส่วนมากก็ ถ้าไม่รู้จักขัดจักเก่าจักละก็สะสมหนักเข้าไปหนักเข้าไปอายุมากเข้าไหร่อยากจะปล่อยอยากจะวางก็วางไม่ได้เพราะมันอัดแน่น กิเลสมันอัดแน่นอัดทั้งลาภยศสรรเสริญ สารพัดอย่างทั้งกิเลส ความโลภความโกรธความยึดความติด มันอัดเข้าไปอัดเข้าไป จะไปโทษใครถ้าไม่โทษเราไม่รู้จักแก้ไข ฝึกเท่าไหร่มันก็เอาไม่ออกเพราะว่ามันอัดแน่นมานานไม่ยอมเอาออก มันก็เลยหลงวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความโลภความโกรธ อยู่ตลอดเวลา การฝึกหัดปฏิบัติก็เพื่อที่จะละกิเลสก็เพื่อที่จะคลายความหลง ความหลงนี่คือการแยกรูปแยกนามใจหงายขึ้นมาพลิกขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกในหลักธรรมถ้าใจแยกไม่ได้หงายขึ้นมาไม่ได้เพียงแค่ความเกิดของใจนั่นก็คือความหลงอันละเอียด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดเขาหลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ พอมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์ก็มายึดติดในอัตภาพร่างกายแล้วก็ยึดติดในสิ่งต่างๆท่านให้คลายภายในซึ่งเป็นส่วนนามธรรมเจริญสติเข้าไปอบรมใจ ให้อยู่ใน พรหมวิหารให้อยู่ในความเมตตาให้อยู่ใน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้อยู่ในความถูกต้อง จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องความขยันของเหตุของผลของสติปัญญามีได้เป็นได้ทำได้ ด้วยเหตุด้วยผล โดยใจที่ไม่เข้าไปหลงเข้าไปยึด การพูดง่ายแต่การปฏิบัติจริงๆเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้น ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่กายเป็นไงใจเป็นยังไงจะรับประทานข้าวปลาอาหาร กายหิวหรือใจอยากกายทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ภาษาธรรมภาษาโลก ต้องแยกภายในของเราให้ได้ถึงจะมองเห็นความเป็นจริงได้ถ้าแยกไม่ได้นี่มันก็ ยังดีอยู่ในกองบุญกองกุศลมันสร้างบารมีสะสมไปเรื่อยๆ ถึงเวลามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แต่ต้องเป็นความเพียรที่ถูกต้องมันถึงจะถึงจุดหมายได้เร็วได้ไว ไม่ว่าพระวายมวชี เราต้องอาศัยสติปัญญาของพระพุทธองค์ คนเราเกิดมาในโลกนี้ก็มีอุปสรรคหมดนั่นแหละ <coughs> อุปสรรคมากอุปสรรคน้อย ปัญหามากปัญหาน้อย เราก็มาช่วยกันแก้ปัญหา ปัญหาสมมุติอะไรมันยังขาดตกบกพร่อง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในปัจจัยสี่ ถ้าปัจจัยสี่ของเราไม่สมบูรณ์ก็ลำบาก บ้านพักไม่มีที่พักไม่มีก็ลำบาก อาหารการอยู่ไม่มีไม่สมบูรณ์ก็ลำบาก ห้องส้วมห้องน้ำ ไม่มีก็สภาพกายก็ลำบาก ท่านถึงบอกว่าให้ รอบรู้ในสมมุติรอบรู้ใน ปัจจัยสี่แล้วก็ยังสมมุติให้สมบูรณ์แบบ ด้วยสติด้วยปัญญา รอบรู้ในโลกธรรมโลกธรรมมันมีทั้งลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศมันเป็นของคู่กัน ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทำจะเอาตั้งแต่ปฏิบัติ ให้แต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ขาดความขยันหมั่นเพียร ขาดการขัดเกลากิเลส หอบแต่กิเลสใส่ตัวเราจะไปให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอนถ้าสอนตัวเราไม่ได้ไม่มีใครจะสอนให้เราได้หรอก ตำราครูบาอาจารย์ก็เป็นแค่เพียงแผนที่ชี้แนะแนวทางให้ เราจะเดินหรือไม่เดินก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบสร้าง ละขัดเกลากิเลสอยู่ตลอดเวลาละอายเกรงกลัวต่อบาปกล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันตั้งใจรับพรกัน